หลังๆเนี่ยผมได้มีโอกาสพูดคุยกับมือกีตาร์คลาสสิกหลายคน ทุกคนก็จะมี topic ในแต่ละหัวข้อที่น่าสนใจ ผมก็เลยลองรวบรวมรวบรวมดูสุดท้ายมันจะไปลงที่อยู่หัวข้อเดียว คือการเลือกซื้อกีตาร์คลาสสิกยังไงดี สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการสาระกีตาร์ by Let's guitar say club ก็อย่างที่เราพูดกันไปแล้วนะครับ การพิจารณากีตาร์คลาสสิก เราจะเริ่มจากอะไรดี อะไรบ้าง อะไรก่อนดี จะดูจากอะไรเป็นตัวชี้วัดเป็นตัวพิจารณา ผมว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะในตอนแรก เพราะว่ากีตาร์เนี่ยคือถ้าเราได้มาตรฐานเลยพูดตรงๆนะถ้าได้มาตรฐานเลยมันจะทำให้การซ้อมของเราอ่ะมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น คราวนี้เราก็จะเริ่มมาพิจารณาทีละข้อก่อน อ่าอย่างข้อที่หนึ่งที่ผมต้องพิจารณาเป็นอันดับแรกนะก็คืองบประมาณที่เราจะใช้ในการซื้อกีตาร์ตัวนั้น เพราะว่า งบประมาณเนี่ยมันเป็นเรื่องแรกที่สำคัญ จะทำให้เรารู้ว่าเราจะซื้อกีตาร์ที่มัน อยู่ในราคาระดับไหน อย่างเช่น หลักพัน หลักหมื่น หลักหลายๆหมื่นไปจนถึงหลักแสน ซึ่ง กีตาร์ในแต่ละกลุ่มมันก็จะมีประสิทธิภาพที่มันต่างกัน วัสดุที่มันต่างกัน เพราะฉะนั้นอย่างแรกเรา scope ที่ราคาก่อนดีกว่าว่าโอ๊ยโอเค เราจะเอาในราคาไหนก่อน นั่นคือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองคือแบรนด์ กีตาร์ คลาสสิกตอนนี้มีแบรนด์เยอะค่อนข้างโผล่ขึ้นมาเยอะหลายๆแบรนด์มาก ก็จะมีทั้งแบรนด์ที่เป็นของคนไทยเอง แบรนด์ของต่างประเทศที่นิยมกันอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นตัวชี้วัดว่าเราควรจะเลือกกีตาร์แบรนด์อะไร เพราะว่า แต่ละแบรนด์ให้เสียงต่างกันนะครับ ผมบอกเลย ไม่เหมือนกันอ่าแล้วก็สเกล อะไรหลาย ๆ อย่างทั้งสเกลคอ ทั้งเรื่องของน้ำเสียงอะไรพวกนี้ก็ต่างกันเยอะพอสมควร ถ้าเป็นไปได้ ควรที่จะ ลองหาข้อมูลคือการเริ่มจากฟังก่อน ฟังจาก YouTube ก็ได้จากอะไรก็ได้พวกนี้หลาย ๆ อย่างว่าเอ้ยน้ำเสียงเขาเป็นอย่างนี้นะ น้ำเสียงเขาเป็นอย่างนี้นะ แล้วมาตัดสินใจว่าเอ้ยเราชอบ แบรนด์ไหน ๆ ขั้นต่อไปก็เป็นการเช็ค action กีตาร์ว่าสูงเกินไปหรือเปล่า บางทีสูงเกินไปเนี่ยกดคอร์ดทาบไม่ได้นะครับ เจ็บมือมาก แล้วก็ดูคอด้วยว่ามันโก่งหรือเปล่า จุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือลูกบิดที่จะต้องคอยดูว่า มันสามารถหมุนได้อย่างโอเคไหม ฝืดไปไหม หรือลื่นเกินไปไหม ต้องให้มันพอดีพอดี การเลือกน้ำเสียงพวกโทน balance นี่ก็สำคัญ อย่างเช่น เราชอบเสียงเบสทุ้มขนาดไหน เสียงแหลมที่มันแหลมขนาดไหน ความ balance ของ guitar มันโอเคไหม อย่างเช่น เวลาเล่นปุ๊บ เสียงเบสกับเสียงเมโลดี้มันเข้ากันหรือเปล่า อะไรมันโดดกว่ากันหรือเปล่า บางทีเรื่องของ balance เนี่ยมันก็จะอยู่ในเรื่องของ แบรนด์ที่มัน สร้างขึ้นมาด้วย เพราะว่าแต่ละแบรนด์ก็ให้เสียงต่างกัน อันนี้ต้องลองจริงๆครับ ของแบบนี้
ขั้นต่อไปเป็นการเช็ครายละเอียดทั้งหมดของตัว guitar นะครับ อย่างเช่น เราจะคอยเช็คดูว่ามีรอยแตกตรงไหนหรือเปล่า มีรอยร้าวหรือเปล่า ไม้ตรงไหนเปิดหรือเปล่า สีสวยไหม สีด่างหรือเปล่า ซึ่งเรื่องพวกนี้มันก็จะมีผลกับการ เล่นกีตาร์และน้ำเสียงของ guitar พอสมควรเลย เพราะฉะนั้นต้องคอยเช็คดูให้ดีว่า มันมีรอยแตกหรือเปล่า อันนี้สำคัญสุด
ข้อสุดท้ายเลยนะครับ อันนี้เป็น secret มาก เพราะว่าผมว่ามันเป็นไม้ตายเลย ถ้าดูเองไม่เป็น แนะนำให้หาคนที่เขาดูเป็นไปดูด้วยครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะ ผมว่านะ มันก็อยู่ที่ความชอบส่วนตัว ว่าเราอ่ะชอบหรือเปล่า ไม่ว่าจะอยู่ในราคาช่วงไหนก็ตาม ถ้าเราเล่นกีตาร์ตัวนี้ปุ๊บแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันเล่นง่าย มันเล่นแล้วสบายใจ มันเล่นแล้วโอเค นั่นแหละก็คือตัวนั้นแหละที่มันควรจะซื้อกลับมา ลองนำไปใช้ดูนะครับ วิธีการพิจารณากีตาร์คลาสสิกง่ายๆเบื้องต้น แล้วกลับมาพบกันใหม่กับสาระกีตาร์ by Let's guitar say ครับ